เปิดประเทศล้มเหลวปิดประเทศสำเร็จภูเก็ตดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่อะไรก็ไม่ได้เลย ก็ไอท่อนสุดท้ายออฟเติมเองนะครับ แต่เขาก็มีพูดถึงภูเก็ตอยู่ในนี้ออฟเติมเองเพราะว่าเมื่อวันก่อนออฟพูดถึงคลิปเกี่ยวกับภูเก็ตเป็นหัวข้อว่านักท่องเที่ยวผิดหวังภูเก็ตไม่สมราคาคุยที่เห็นสวยๆเวลาดูรูปนั่นก็คือพีพีกับกระบี่อะไรอย่างเงี้ย ออฟก็ลืมไปว่าโอ้อันนี้มัน sensitive content ก่อนพูดลืมก็เลยอุตส่าห์กำกับไว้ก่อนตั้งแต่แรกว่าก่อนที่ทัวร์จะมาลงเนี่ยควรจะรับฟังไว้บ้างเพราะมันคือความคิดเห็นของลูกค้า แล้วก็มันเกี่ยวพันกับไอ้เรื่องหัวข้อที่ออฟตั้งเองด้วยว่าปิดประเทศสำเร็จด้วยเพราะว่านิสัยที่ทำให้การปิดประเทศเนี่ยมันยังคงต่อไปอีก แล้วก็อุตส่าห์กำกับเอาไว้แล้วว่าที่ออฟวิจารณ์เนี่ยออฟวิจารณ์คนจัดการ วิจารณ์คนออกนโยบายวิจารณ์คนจัดการของท้องถิ่น ออฟไม่ได้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวออฟรู้อยู่แล้วสถานที่ท่องเที่ยวมันสวยคือสินค้ามันต้องดีคนถึงจะอยากมาแต่ว่าไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยก็คือคนจัดการที่มันทำให้มันสกปรกมันแพงมันอะไรสารพัด แล้วทีนี้คือภูเก็ตดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่ต้องไม่ได้เพราะว่าพอพูดถึงหัวข้อแบบนี้ที่ไรปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนร้อนก้นคือบางทีเขาก็ไม่มีข้อมูลนะคือถ้าวิจารณ์แบบมีข้อมูลออฟก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่บางทีก็อ่ะคุณออฟมีปัญหาอะไรกับบ้านเกิดป่ะเนี่ย แค่เนี้ย คือไม่มีปัญญาจะนึกเหตุผลอะไรมากกว่านี้คือทุกคอนเทนต์ที่ออฟทำนี่นะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณมาอ้างว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือติดตามมานานเนี่ยนะแต่คุณไม่รู้จักนิสัยของออฟเนี่ยนะ ก็ออฟก็ไม่เชื่อหรอกว่าติดตาม บางทีก็อาจจะแปลกใจว่าเดี๋ยวก็พูดวิจารณ์ในประเทศเดี๋ยวก็พูดวิจารณ์ต่างประเทศเดี๋ยวก็พูดเรื่องกลุ่มนั้นกลุ่มนู้นกลุ่มนี้คนติดตามเราเนี่ยมีหลายกลุ่มมีทั้งคนที่ท่องเที่ยวซึ่งเป็นดั้งเดิมที่เราทำมาตั้งแต่ต้นมีทั้งคนที่เป็นแฟนของหรือภรรยาของชาวต่างชาติแล้วก็หลังๆเกี่ยวกับการเข้าไทยก็จะมีเพื่อนๆหลายคนที่อยู่ต่างประเทศ แล้วอนาคตก็จะมีอะไรอีกก็หรือเปล่าไม่รู้แต่โดยรวมแล้วคือเอาไม่เคยสนใจว่าเวลาเอาพูดเนี่ยจะต้องมาแคร์ใครหรือเปล่าเพราะว่าท็อปแคร์เนี่ยนะไม่มาพูดข่าวแบบนี้หรอกคือเราเป็นวิจารณ์ด้วยความหวังดีไงแล้วบางคนนะเอาไม่ได้หมายถึงทุกคนบางคนเนี่ยไม่รู้เป็นอะไรรับคำวิจารณ์ไม่ได้ทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองสักหน่อย เราก็อุตส่าห์พูดแล้วว่าเราไม่ได้หมายถึงที่เที่ยวนะดูคอมเมนต์โอเคบางคนไล่ยาวมีเหตุมีผลแต่ว่าอ่านดูแล้วก็คือเขาก็นึกว่าออฟว่าที่เที่ยวออฟไม่ได้ว่าที่เที่ยวในนั้นออฟก็บอกอยู่รำคาญพวกแท็กซี่ไหมแท็กซี่ไหมอันนั้นมันที่เที่ยวซะที่ไหนแล้วก็ออฟก็ย้ำแล้วทั้งสองรอบเลยในนั้นว่าเราหมายถึงคนจัดการเขาก็ยังมาพูดถึงเหมือนกับว่าออฟวิจารณ์ที่เที่ยวอยู่อีกอะไรอย่างเงี้ย รับคำวิจารณ์อะไรไม่ได้เลยแล้วก็ถ้าคุณเป็นคนที่ตั้งแต่เกิดมาก็อยู่แต่ในประเทศอันนี้อ๊อฟไม่ว่าอะไรคุณอาจจะไม่เคยไปเปิดโลกอาจจะไม่เคยไปเห็นของคนอื่นเขาว่าทำยังไงแต่บางคนที่ไปต่างประเทศซึ่งเราเชื่อว่าเป็นคนส่วนใหญ่ที่มาฟังคลิปเราแล้วก็ยังรับคำวิจารณ์ไม่ได้อันนี้คือเสียของมาก แล้วเราก็ไม่ได้วิจารณ์เขาด้วยเราวิจารณ์คนจัดการทำไมจะต้องเดือดร้อนแทนคนจัดการด้วยไม่เข้าใจนะครับ ที่ออฟพูดคลิปอยู่เนี่ยออฟก็รู้ตัวดีว่าโอเคตอนนี้มีคนเห็นด้วยในสิ่งที่ออฟพูดเพราะว่าเป็นความเดือดร้อนในการเข้าประเทศแต่ว่าไอ้ความอย่างเช่นวิจารณ์อย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยออฟก็พูดของออฟตลอดนะปีที่แล้วออฟก็พูดนะออฟก็จะพูดของออฟไปเรื่อยๆถ้ามันมีข่าวนะไม่ใช่อยู่ดีไปขุดอะไรมาพูดนะฉะนั้นออฟก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าถ้าเปิดประเทศเสรีไปแล้วออฟมาวิจารณ์ภูเก็ตอีกเนี่ยก็เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไงครับแต่ต้องไม่ได้เดี๋ยวทัวร์ก็จะลงออฟอีกแน่แต่ก็จะพูดเพราะไม่เคยสนใจอะไรทั้งสิ้น นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้การปิดประเทศเนี่ยมันสำเร็จเพราะว่าคนชาตินี้วิจารณ์อะไรไม่ได้แตะไม่ได้เลยจะร้อนตัวตลอดทั้งที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองฉะนั้นเนี่ยโยงมาเข้าหัวข้อแล้วนะครับก็คือการปิดประเทศคนส่วนใหญ่เห็นดีเห็นงามด้วยก็คนที่อยากเข้าไทยเนี่ยก่อนเข้ามาตอนที่เงื่อนไขยากๆก็อยากจะเรียกร้องให้มันง่ายขึ้นแล้วทีนี้พอมันง่ายขึ้นเขาก็โอเคตัดใจเข้ามาละแต่พอเข้ามาปุ๊บแบบว่าโชคดีจังเข้ามาแล้วคือไม่ได้น่าเกลียดตรงนั้นแต่ว่าเข้ามาแล้วแล้วก็เหมือนกับว่ามาช่วยกันเห็นด้วยกับการปิดต่อไปจะได้ไม่พุ่งไปมากกว่านี้เอ้าทำไมกลายมาเป็นฝั่งตรงข้ามซะแล้ว คือหวังแค่ได้เข้ามาทุกอย่างที่เหลือก็จบอะไรอย่างเงี้ยคือออฟเนี่ยคือพูดถึงภาพรวมของประเทศว่ามันควรจะทำได้ดีกว่านี้เพราะเราเดินทางเยอะเราเห็นใช่ไหมแต่ว่าบางคนก็คิดกันอยู่แค่นี้ แล้วประเทศมันก็เป็นอย่างนี้ต่อไปไงก็จบก็ดีความเป็นจริงคือออฟก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรใช่ไหมต่อให้กลับมากัก14คืนออฟก็จ่ายได้ แต่แค่ว่าเราแค่หวังดีแล้วก็จริงๆก็ไม่พูดก็ได้ เราก็ลอยๆของเราไปก็ได้ก็คือวันนี้อาจจะเป็นพวกเดียวกันในการเรียกร้องเรื่องของการเปิดแบบเสรีแต่อาจจะคิดต่างกันบางคนอาจจะแค่อยากจะเข้ามาเฉยๆเข้ามาแล้วก็จบ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นจบแล้วออฟจะพูดอะไรก็จบฉันไปฟังอย่างอื่นแล้วบางคนก็อย่างเช่นออฟซึ่งเป็นคงจะเป็นส่วนน้อยมากๆนะครับก็คืออยากผลักดันในภาพรวมให้มันดีกว่านี้เราไม่ได้อยู่กลุ่มไหนทั้งสิ้นแล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าคือออฟพูดทุกเรื่องแล้วออฟก็ไม่สนใจด้วยว่าเพื่อนๆกลุ่มไหนจะไม่พอใจ แล้วก็เราไม่ได้ต้องการสปอนเซอร์ ถ้าเพื่อนๆไปฟังช่องไหนที่เขาพูดจาหวานหูสุภาพเรียบร้อยเอาอกเอาใจนั่นคือเขาต้องการสปอนเซอร์ฉะนั้นเขาก็จะก็ไม่ได้บอกว่าผิดอะไรแต่เขาก็จะไปในทิศทางของเขาอย่างนั้นอย่างเดียวอาจจะเป็นอย่างที่เราอยากฟังก็ได้มั้งใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือออฟพูดก็คือจากความเป็นจริงไม่ต้องการสปอนเซอร์และไม่ต้องการว่าจะมีใครมาสนับสนุนเป็นพิเศษออฟก็จะพูดของออฟอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆพูดจาตรงๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับอันนั้นก็ถ้ายังติดตามอยู่ก็ อยากให้รู้เฉยๆ ฉะนั้นมาตามหัวข้อก็คือการเปิดประเทศที่มันล้มเหลวเนี่ย จริงๆเมนหลักมาจากนิสัยคนประเทศนี้ ถ้าเกิดว่าคนประเทศนี้เขาดื้อซะอย่าง เขาไม่ใช่วันๆมัวแต่ปิดหูปิดตาซะอย่างเนี่ย ต่อให้คนจัดการประเทศจะทำยังไงเนี่ย มันก็ไม่สำเร็จหรอก แล้วออฟก็ใช้คำว่าปิดประเทศสำเร็จเนี่ย ก็สำเร็จไงครับ แล้วก็ใจจริงนะ คือเราพูดทุกวันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีผลอะไรหรอก ฉะนั้นถ้าจะปิดนะ ก็ปิดไปเลย แล้วบอกเลยทำเหมือนจีนก็ได้ ปิดไปเลย อาจจะให้เข้าแค่บางคนหรือยังไง แต่การท่องเที่ยว ปิดไปเลย ไม่ต้องพูดถึงเลย เที่ยวกันเองไปเลย แล้วจะได้รู้ว่ามันช่วยอะไรกันได้ไหม เพราะว่าคนในประเทศเนี่ยเขาจะเที่ยวกันแค่วันหยุดสุดสัปดาห์ แล้วก็ถ้าอยู่จังหวัดไม่ไกลมาก เขาก็ขับรถ แล้วก็เวลาไปเนี่ยช่วงนี้อาจจะได้ยินข่าวเที่ยวปีใหม่กันคึกคัก ก็ได้โปรไง เที่ยวด้วยกันไง ถ้าไม่มีโปรจะไปไหม ฉะนั้นถ้าเกิดว่าปิดประเทศไปเลย ให้ต่างชาติเข้าแค่บางกลุ่ม ท่องเที่ยวไม่ต้องทำ ท่องเที่ยวของต่างชาติไม่ต้องทำ แล้วผ่านไปนานๆ จะได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไง ก็อาจจะดีก็ได้มั้งครับ เขาก็จะได้ รู้สักทีว่าที่เขาเอาแต่ปิดหูปิดตาเนี่ย จนกระทั่งประเทศได้ชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งนะ ว่าเป็นวัตถุทรงกลมเนี่ย ครึ่งวงกลมเนี่ย มันก็เป็นเพราะว่าพวกของตัวเองนั่นแหละ คือเราอาจจะเฮิร์ตก็เพราะว่าเราก็นึกว่าคนที่ได้ไปต่างประเทศมาแล้วบางคนก็จะมีโลกกว้างมากขึ้น แต่ความเป็นจริงคือเขาก็ยังคงไม่ทิ้งตรงจุดนั้นอยู่ดี อันนี้ตามข่าวนะครับ เอาจริงๆละ คนท่องเที่ยวซัดระบบเปิดประเทศล้มเหลว แอปพลิเคชันเข้าประเทศทุกตัวมีปัญหา ทุบแผน Reopen Tourism เข้าไทยไม่กักตัว คือหลายเรื่องเลยนะ ทั้งเปิดก็ล้มเหลว แอปพลิเคชันก็มีปัญหา แผนเปิดประเทศไม่กักตัวก็ล่ม วอนรัฐยอมรับความจริงเร่งแก้ไข อย่างที่บอกคือถ้าคนในประเทศไม่ได้ปิดหูปิดตาเนี่ย เขาก็ทำไม่ได้หรอก แสดงว่ามันมี backup อยู่แล้ว ฉะนั้นพวกคนท่องเที่ยวคือหมายถึงพวกทำโรงแรมทัวร์หรืออื่นๆ จะเรียกร้องยังไงมันไม่สำเร็จ เพราะว่าคนที่ backup อยู่คือคนส่วนใหญ่เขาปิดหูปิดตา ถ้าเราไปดูตามคอมเมนต์ที่ต่างๆเนี่ย เห็นด้วยอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างเช่นที่ห้างยักษ์ห้างหนึ่งที่ตอนแรกจะจัดเขาดาว คือออฟเคยมีพูดข่าวหนึ่งว่าเมืองหลวงเนี่ยส่วนราชการเขาบอกว่าเขาจะงดจัดงานรื่นเริงทุกอย่าง <laughs> ง่ายดีเนาะสบายเขาเลย เขาก็ไม่ต้องทำงานแล้วด้วย แต่ยังคงได้เงินเดือน แล้วเขาก็บอกว่าเอกชนเราไม่ห้ามนะ แต่ว่าถ้าจะจัดเนี่ยคุณจะต้องมีกฎเกณฑ์นู่นนั่นนี่นู่นนี่ คือประเทศนี้เป็นอย่างนี้ทุกรอบก็คือไม่ห้ามไม่ห้าม แต่ว่าออกกฎบีบบังคับมากมายเลย เหมือนฉันจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็สุดท้ายเอกชนก็ต้องเลิก ก็เลิกจริงๆด้วย ห้างยักษ์นั้นเขาเลิกจัดงานเขาดาว แล้วก็ดูคอมเมนต์ครับ มีแต่บอกว่าดีแล้ว หัดเห็นแก่ส่วนรวมซะบ้าง ขอชื่นชม บลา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  โอ้โห นี่แหละ เป็นกันซะอย่างเงี้ยนะครับ สมาคมโรงแรมเผยความไม่ชัดเจนหลัง 4 มกราคม กระทบยอดจองห้องพักล่วงหน้ายาวถึงกุมภาพันธ์ 65 โอดหนี้พุ่งการจ้างงานสะดุด เร่งรัดโปรโมทภูเก็ตเป็นฮับส่งต่อนักท่องเที่ยวจังหวัดอื่น ครับภูเก็ตดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเราที่แตะต้องอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วก็ไม่อยากบางคนก็ไม่อยากให้แตะต้องภูเก็ต การปิดประเทศเนี่ยคือทำไมถึงเรียกว่าปิดประเทศก็เพราะว่ายกเลิก Test and Go ไปชั่วคราวจนถึง 4 มกราคม เขายกเลิกแค่ 2 สัปดาห์แต่มันกระเทือนถึงเดือนกุมภาโอ้คล้องจองมากยกเลิกแค่ 2 สัปดาห์แต่กระเทือนถึงเดือนกุมภาเพราะคนจะมาเนี่ยไม่ใช่ว่าจองปุ๊บขึ้นเครื่องบินปั๊บแล้วคุณก็ทำระบบเตะถ่วงอย่าง Thailand Pass ให้เขาต้องขออนุมัติอีกแล้วอยากจะให้เขาจองปุ๊บแพ็คกระเป๋ามาเลยเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นมันกระเทือนไปถึงเดือนกุมภาเลยแต่คุณยกเลิกแค่2สัปดาห์ก็พังไปแล้วแล้วก็จะพังต่อไปถึงกุมภา ไม่เป็นไรครับพี่ๆในประเทศเขาจะออกให้วงเล็บต้องให้โปรครึ่งๆเขาก่อนเสร็จแล้วเขาก็จะช่วยจ่ายอีกนิดหน่อยแล้วก็มาบอกว่าท่องเที่ยวคึกคักวงเล็บคนในประเทศเน้นเที่ยวกันเองคึกคักเพราะว่าได้โปรมาถ้าไม่ได้โปรจะไปไหม ยกเลิกเดินทางแล้ว 20-30% ก็คือมีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในเมืองหลักๆอย่างกรุงเทพพัทยาภูเก็ตยกเลิกโรงแรมไปแล้วถึง 20-30% รวมทั้งลูกค้าที่ลงทะเบียนในระบบ Thailand Pass และได้ QR Code ของ Test and Go แล้ว ให้เหตุผลว่าคือหมายถึงว่าเขาได้ QR Code แล้วแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไม่มา คือยกเลิกการเดินทางเพื่อประเมินมาตรการของภาครัฐและสถานการณ์การแพร่ระบาดในไทยด้วย ก็คือถึงแม้จะได้ QR Code แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยกเลิกดังนั้นไม่ต้องคาดหวังเรื่องจองล่วงหน้าเพราะไม่น่าจะมีนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่เข้ามาลงทะเบียนในระบบของ AQ หรือ Sandbox เพราะแค่พูดถึงว่าต้องมีการกักตัวก็ไม่มีใครอยากเดินทางแล้ว คือถ้าเกิดว่า 4 มกราเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ดีขึ้นนะครับต่อไปเราก็รอดูความพังของไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดูกันไปละกันรอดูความพังกันไปละกัน แต่เกิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดกลับตัวกลับใจขึ้นมาก็อาจจะดีขึ้นบ้างนิดนึงแต่ว่าอย่างที่บอกครับเสียรายได้อีกแล้ว ครึ่งเดือนหลังของธันวาคมปิดอีก คือคนประเทศเราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ห่วงมากห่วงจริงๆทั้งที่ตัวเองนี่ก็จ่ายแค่หยุมหยิมเท่านั้นเอง ก่อนโควิดเนี่ยต่างชาติเขาจะใช้จ่ายในการเที่ยวนะในประเทศไทยมากกว่าคนไทยประมาณ4เท่าแล้วพอมาช่วงโควิดเนี่ยคนที่ยังยอมเข้ามาอยู่เนี่ยใช้จ่ายมากกว่าคนไทยประมาณ5เท่าเพราะว่าเขามีการเก็บตัวเลขไงที่ตั้งแต่เปิดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาเนี่ยต่างชาติใช้จ่ายเกือบ 60,000 บาทต่อคน ส่วนคนไทยเก็บตัวเลขมาใช้ประมาณ 13,000 กว่าบาทต่อคน ซึ่งก็ถือว่าเยอะสำหรับคนไทยแล้วนะแต่ถ้าเทียบกันแล้วยังน้อยกว่าต่างชาติเกือบ5เท่าแล้วอย่างนี้ยังไงครับต้องให้ทุกคนในประเทศไปเที่ยวกันให้หมด ก็ยังไม่พอเลยเพราะว่าก่อนโควิดมีต่างชาติเข้ามา40ล้านคนในประเทศมีแค่70ล้านต่อให้เที่ยวกันทุกคนก็ไม่พอ ต้องเที่ยวกันทุกคนแล้วก็เที่ยวกันปีละ 2-3 รอบถึงจะช่วยได้ ประเทศไทยนี้ก็แปลกกำลังจะดีอยู่แล้ว อุตส่าห์เปิดก่อนประเทศอื่นในภูมิภาค Southeast Asia นี้ แต่ว่าดันเตะตัดขาตัวเองเอาระบบที่แย่ๆอย่าง Thailand Pass เข้ามา คือตั้งแต่เขาบอกว่าจะเปิดนะ โดยเฉพาะ Test and Go เนี่ยเป็นการต้มที่ดีที่สุดเลย ต้มเลย เพราะว่าพวกโรงแรมต่างๆ เขาก็มีความหวังก็จะกลับมาเปิด ก็ต้องมีการกู้เงิน การจ้างพนักงานกลับมา การรีโนเวทโรงแรมที่ร้างไปนานอะไรบลาบลาสารพัด แล้วก็เปิดได้แค่เดือนครึ่ง ก็ปิดกลับไปอีก แล้วแถมเขาก็เป็นเด็กดีด้วย ก็คือทางคนจัดการเนี่ยเขามีมาตรการบีบบังคับอะไรโควิด free setting แล้วก็กินน้ำชา กินน้ำชา plus กินน้ำชา extra plus อะไรสารพัดเขาทำหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าเขารัดกุมแล้ว เขาทำมีแผนเผชิญเหตุ รับมือการแพร่ระบาดอย่างดี เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดจากต่างประเทศที่จะเข้ามา blah blah ปิดอีกอยู่ดี ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น คือวันที่ 4 เขาอาจจะกลับตัวกลับใจก็ได้ใครจะไปรู้ แต่ปัญหาคือความไม่ชัดเจน และคงไม่มีคำตอบใดๆ เพราะนิสัยของชุดนี้คือ เวลาเขาคิดจะทำอะไรเนี่ยเขาจะมาปั่นการบ้านเอาใกล้เวลาตลอด แล้วคนเขาก็เตรียมตัวกันไม่ทัน แล้วมันก็ไม่ได้ผล ระบบและก็แอปพลิเคชันทั้งหมดที่นำมารองรับการเปิดประเทศ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Thailand Pass ซึ่งไม่ใช่แอปพลิเคชันนะครับ เป็นแค่ระบบ แล้วก็หมอชนะ แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้อะเยอะแยะเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว กระทรวงต่างประเทศ สำนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัล ได้พยายามดำเนินการแก้ไขและปรับปรุง แต่ยังแก้ไขได้ไม่ทั้งหมด ซึ่งจุดนี้รัฐบาลควรยอมรับความจริงและเร่งแก้ไขเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ปล่อยให้เดินต่อแล้วเกิดปัญหาจนต้องประกาศปิด คือโอมิครอนมาช่วงแรกๆก็ปากแข็ง เปิดได้เปิดได้เรายังไม่เจอตัวเลขการแพร่ระบาดของโอมิครอนในไทย แต่พอมาคนหนึ่งปุ๊บ อ้าว ทำไมใจฝ่อ ตั้งแต่ 22 ธันวาที่ผ่านมาเนี่ย ที่เขาบอกว่าคนใหม่ลงทะเบียน Test and Go ไม่ได้แล้วเนี่ย ตั้งแต่ 22 ธันวา เหลือแค่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรา เขาบอกว่าพื้นที่กรุงเทพที่เป็นตลาดหลัก นักท่องเที่ยวแจ้งยกเลิกการเดินทางและบอกยกเลิกการจองห้องพักในอัตราที่ชัดเจนมาก โดยเฉพาะช่วงที่เราเรียกว่า peak season ตั้งแต่ 25 ธันวาคมถึง 10 มกราคม เป็นช่วงที่จะโกยรายได้ได้มากที่สุดเข้าประเทศ เพราะว่าคนที่ยกเลิกเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ลงทะเบียนในระบบ Test and Go คือเหมือนกับว่าน่าจะนะเป็นคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน แต่อยากจะเข้ามาแบบ Test and Go และเกิดเขายังยอมจะเข้ามาอยู่อีกก็คือจะต้องเป็นอยู่ 7 คืนแทนที่จะแค่ 1 คืน หนี้พุ่งการจ้างงานชะงัก ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ผู้ประกอบการโรงแรมที่กลับมาเปิดให้บริการก็ได้รับผลกระทบทันที เนื่องจากไม่สามารถสร้างรายได้จากช่วงไฮซีซั่นคือเขาอาจจะยอมเป็นเด็กดีมาตลอด เพราะว่าหวังช่วงนี้ ช่วงสุดท้ายที่จะได้เยอะที่สุด ก็ปิ๋วอีกตามเคย และแน่นอนว่าผู้ประกอบการจะต้องเผชิญปัญหาหนี้สินที่เพิ่มขึ้นอีกครั้ง อาจจะเป็นไปได้ว่าที่ผ่านมาที่ยังอยู่ได้แม้จะยังไม่เปิดเพราะว่ากู้เงินมาประทังชีวิตไปเรื่อยๆ นอกจากนี้ยังประเมินว่าจะส่งผลถึงการชะลอการจ้างงานในภาคธุรกิจโรงแรมด้วยเนื่องจากผู้ประกอบการต้องรอประเมินสถานการณ์กันใหม่ คือตอนนี้มาฝันหวานว่าจะได้เปิดนานๆไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเรา2รอบแล้วไงรอบแรกเดือนเมษายนจำได้ไหมลดวันกักตัวเหลือ7แล้วก็กลายเป็น14ในเดือนพฤษภาคมฉะนั้นได้โปรอยู่เดือนเดียว แล้วก็โปรรอบที่2ก็คือ1พฤศจิกายนถึง21ธันวาคมประมาณเดือนครึ่งโปรรอบ2แล้วก็ปิดอีกเดี๋ยวถ้ามีคิดจะเปิดอะไรมาใหม่ก็เพื่อนๆก็เตรียมตัวรีบวิ่งกันละกันนะครับเพราะเขาก็คงจะโปรแค่แป๊บเดียวอีกตามเคย ฉะนั้นโรงแรมก็จะต้องเป็นโหมดอะไรปิดปิดเปิดเปิดจะทำได้ไหมถ้าพลาดรอบนี้ก็คือเหลืออีกโอกาสหนึ่งก็คือช่วงมีนาเมษา คือช่วงเทศกาลสงกรานต์ว่านักท่องเที่ยวตลาดเอเชียจะกลับมาไหมและจะทดแทนกับยุโรปอเมริกาที่หายไปได้แค่ไหนก็คือเหมือนกับว่า2กลุ่มนี้สลับกันน่ะก็ถ้าเป็นยุโรปเนี่ยจะมาปลายปีมั้งยุโรปอเมริกาส่วนเอเชียเขาจะมาช่วงสงกรานต์แล้วเราก็ฟาวยุโรปอเมริกาไปแล้ว แล้วเอเชียเหรอไม่ต้องพูดถึงจิตตกโควิดอย่างมหาหนักฉะนั้นคิดว่าเขาจะยอมมาง่ายๆเหรอ แล้วก็สุดท้ายนะครับแนะใช้ภูเก็ตเป็นฮับส่งต่อนักท่องเที่ยวเขาเรียกว่าเป็นภูเก็ต จัมปิ้ง คือแค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วไม่ต้องเลยได้ไหมเขากะจะใช้ภูเก็ตเนี่ยเป็นฮับรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วส่งต่อไปยังจังหวัดอื่นๆหลังจากที่อยู่ภูเก็ตครบ7วันแล้ว ไม่ต้องได้ไหมเพราะว่าถ้าจะทำเนี่ยคือเหมือนว่าคุณกะจะเล่นมุกนี้ไปอีกนาน ฉะนั้น จัมปิ้ง อะไรเนี่ยไปจัมกระโดดหน้าผานู่นเลยก็คือถ้าเกิดจะทำจริงๆก็กังวลอยู่ว่าโอเคจะเล่นมุกภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต่อไปอีกนานก็คือเข้ามาจะต้องอยู่ในพื้นที่7คืนแล้วหลังจากนั้นก็คือ จัมปิ้ง เลยก็คือกระโดดไปจังหวัดอื่นได้แล้วของเดิมไม่มีหรือยังไง เขาบอกว่าภูเก็ตเป็นพื้นที่ควบคุมการดูแลการเคลื่อนไหวของนักท่องเที่ยวได้ดีที่สุดดังนั้นเพื่อให้การท่องเที่ยวได้ผลกระทบน้อยที่สุดยังไงมันก็กระเทือนไปเยอะแล้วรัฐบาลควรส่งเสริมให้ใช้ภูเก็ตเป็นฮับอย่างชัดเจนไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยเดี๋ยวการเล่นมุกนี้ไปอีกนาน ทั้งภูเก็ตที่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่นิดเดียวก็ไม่ได้มีคนร้อนก้นเหมือนโดนน้ำร้อนลวกทั้งคนนิสัยของคนในประเทศที่หวงอะไรก็ไม่รู้หวงประเทศตัวเองหรือเปล่าแต่ว่าเวลาไปเที่ยวก็ไม่ได้ใช้จ่ายเงินอะไรมากมายแต่ว่าไม่อยากจะให้คนอื่นเขาเข้ามา คือเราต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้ที่เห็นสวยๆนั่นน่ะทั้งโรงแรมหรือว่าอื่นๆที่เขาทำนั่นน่ะเขาทำมารองรับต่างชาติฉะนั้นมันมีต้นทุนที่สูงแต่คุณที่หวงเนี่ยก็กะจะใช้ไอ้สถานที่หรืออะไรที่มันสวยๆนั่นน่ะที่เขาทำขึ้นมานั่นน่ะไว้กับตัวเองซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเขาก็มีต้นทุนสูงไงแต่ว่าเราใช้จ่ายน้อยไงแล้วมันไม่สามารถอยู่ได้นานหรอกแล้วก็สุดท้ายก็ต้องพังอีกอยู่ดีถ้าสมมุติว่านะเอาให้ชัดเจนเลยปิดเลยไม่รับต่างชาติประเทศเราจะเหมือนจีนเที่ยวกันเองในประเทศไปเลยแล้วดูว่าจะสามารถแข็งแกร่งได้เหมือนกับจีนหรือเปล่า การท่องเที่ยวของคนไทยซึ่งก็กลัวโควิดอยู่แล้วด้วยจะสามารถพยุงไอ้เรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศได้เองหรือไม่โดยที่ไม่ต้องรับต่างชาตินะครับก็ปิดไปเยอะๆเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ